สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงประเด็นสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็สิเป็นของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ประเด็นที่สองก็สิเป็นของทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีนะคะ สาวน้อยสะเดิดแบรนด์ศิลปินที่มาแรงเลยก็ว่าได้สำหรับผู้นี้นะคะ เพิ่งมาอยู่ในวงการหมอลำบ่ทันได้โดนส่ำเด้นะ แต่ว่านี่ล่ะก็ถือว่าบอสโจปั้นที่สุดขีดอีหลีสำหรับผู้นี้พี่น้องนะ แล้วบัดนี้มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงประเด็นแรกซะก่อนนะคะ ประเด็นแรกก็สิเป็นทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สิมาเว้าถึงกระแสของน้องนะคะ กระแสของน้องนี่ถือว่ามาแรงจริงๆ ในตอนนี้ก็สิเห็นว่าบ่ว่าสิเป็นทางด้านนักข่าวนะคะ หรือว่าสิเป็นทางด้านข่าวสื่อช่องใหญ่นะคะ พร้อมที่สิหันมาเฮ็ดข่าวน้อง ปกติเราก็สิเห็นว่าช่องนี้นี่บ่เคยมาเฮ็ดข่าวน้องเลย แต่ว่าตอนนี้เป็นหยังคือหันมาเฮ็ดนะคะ ย้อนกระแส คราวที่ว่าเป็นกระแสเพิ่นก็หันมาเฮ็ดก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องนะคะ บ่หนำซ้ำช่องใดก็ตามที่ได้เฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ได้เอาข่าวน้องอุ๋งอิ๋งไปลง ยอดวิวถล่มทลายบ่ธรรมดา ตอนนี้เป็นใดนะคะน้อง เฮาก็สิเห็นว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางด้านบอสโจยมนิลนะคะ ได้เดินทางไปสตูช่องเวิร์กพอยต์ดูต่อดูช่วงนี้ละไปพี่น้องนะคะ ก็อาจสิเป็นย้อนว่าเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลนะคะ ก็นี่ล่ะก็มีงานติดต่อเข้ามานะพี่น้องนะคะ บัดนี้ล่ะก็สิเห็นว่าทางด้านบอสโจ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเดินทางนะคะ ไปถ่ายงานถ่ายรายการอยู่ช่องเวิร์กพอยต์ดูต่อดูนะคะ เกือบสิทุกรายการแล้วตอนนี้ในช่องเวิร์กพอยต์พี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้นี่ล่ะเฮาก็สิเห็นมาถึงความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งแพง บ่ว่าสิเป็นรายการใดแน่ล่ะ รายการไมค์หมดหนี้นะคะ รายการไมค์ทองคำนะคะ รายการซุปเปอร์หม่ำ รายการซุปเปอร์เทนนะคะ รายการก่อนบ่ายคลายเครียด รายการโต๊ะหนูแหม่ม โอ๊ย เว้าบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องนะ หลายอีหลีนะคะ หลายอีหลีสำหรับช่องเวิร์กพอยต์มันก็สิ ส่วนมากก็สิเป็นรายการที่แบบว่า คัดสรรนะคะ คัดสรรรายการที่มีสาระนะคะ มาอยู่ในช่องช่องเดียวนะพี่น้องนะคะ ก็สิเห็นว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางด้านบอสโจยมนิลนะคะ โผล่น่ะเกือบสิทุกรายการแล้วตอนนี้นะคะ แต่ว่าคันหาบ่เว้าถึงรายการนี้บ่ได้พี่น้องนะคะ รายการหมอลำไอดอล ซึ่งก็ถือว่านี่ล่ะกระแสเรตติ้งพุ่งจริงๆ กระแสมาแรงจริงๆ สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นหยังคือเรตติ้งพุ่งขนาดนี้นะคะ มีสี่คณะด้วยกันที่ว่าไปร่วมในรายการนั้นพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านประถมบันเทิงศิลป์ ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ สาวน้อยเพชรแพงนะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะ เป็นรายการที่เรตติ้งพุ่งกระฉูดนะคะ เรตติ้งบ่ธรรมดา ตั้งแต่มื้อแรกที่ว่าเพิ่นได้มีการเปิดตัวรายการไป บ่ว่าสิเป็นทางด้านสี่คณะด้วยกันที่เพิ่นได้โชว์สเต็ปนะคะว่าคณะเจ้าของนี่มีอันใดเด็ดนะพี่น้องนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็ว่า ทีมสาวน้อยเพชรแพงมีดีเบิดซุอย่าง คำคำนี้เฮ็ดให้ทั้งสตูอึ้งไปตามๆ กันพี่น้องนะคะ ก็ถือว่านี่ล่ะ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงก็สิได้ค่อยๆ งัดนะคะ ค่อยๆ งัดเอาความสามารถเจ้าของ ค่อยๆ งัดเอาคำเว้าที่เฮาบ่เคยได้ยินออกมาให้แฟนคลับ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ ล่าสุดสำหรับทางด้านรายการนะคะ ก็ได้มีตอนตอนหนึ่งที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ ได้แซวนะคะ ได้ถืกแซวจนหน้าแดงนะพี่น้องนะคะ ทางด้านคุณดอลล่าได้ไปป้อนหมูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ บัดนี้นี่ละเขินจนหน้าแดงว่าซั่นพี่น้องนะคะ บัดนี้ทางด้านคุณแอน ทางด้านบอสบอยศรีชัยก็ได้แซวอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ อุ๋งอิ๋งก็เขินหลายว่าซั่นพี่น้องนะคะ ก็นี่แหละที่ว่าเป็นสีสันนะคะ เป็นสีสันในรายการนี้ สำหรับความฮอตความปังก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ รายการใดล่ะ รายการซุปเปอร์มัมพี่น้องนะคะ ก็สิเห็นว่าทางด้านคุณหม่ำ จ๊กมกนี่เพิ่นก็สิมักสาดมุกอยู่แล้ว เพิ่นก็สิมัก คือจั่งว่ามักแกล้งอยู่แล้วพี่น้องนะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งแพงนี่ก็คือว่ามีทางด้านพ่อเพิ่นนะคะ คอยอยู่เคียงข้างน้องก็สิตอบได้แต่ว่าจ้า จ้า ซื่อๆ น้องพี่น้อง ก็นี่ล่ะที่ว่าเป็นสีสันของแต่ละรายการที่ได้รับเชิญนะคะ ศิลปินพ่อกับลูกคู่นี้ไปออกรายการนำพี่น้องนะคะ ก็นี่ล่ะถือว่าเป็นความฮอตความปังนะคะ สำหรับรายการซูเปอร์มัมตอนนี้นะคะ ยอดวิวสิได้ 100,000 แล้ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะคะ ทุกรายการที่อุ๋งอิ๋งไปออกนี่ตอนนี้ 1 วันนะคะ อย่างต่ำ 100,000 วิว ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะ ถือว่ามาแรง เห็นได้เลยว่ากระแสมาแรงจริงๆ นะพี่น้องนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็สิเห็นว่าตอนนี้นี่น้องได้เป็นโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ของสาวน้อยเพชรแพงแล้ว เฮาก็สิเห็นว่าน้องก็สิ นี่ล่ะ บอสโจก็เอาน้องขึ้นไปเป็นโลโก้นะคะ ของสาวน้อยเพชรแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดากันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะ ถือว่านี่ล่ะ เป็นเพชรเม็ดงามนะคะ ของวงการนะคะ ของสาวน้อยเพชรแพงเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะ ต่างคนก็ต่างอยากสิได้ตัวน้องไปออกรายการนำ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงพี่น้องนะคะ และบัดนี้มาประเด็นที่ 2 พี่น้องนะคะ ประเด็นที่ 2 ก็สิเป็นของทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีนะคะ เพิ่งบ่ทันได้โดนมานี้นะคะ ทางด้านสื่อข่าวนะคะ นักข่าวเพิ่นได้มีการเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ ทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีนะคะ ถึงนี่ล่ะ ว่าคิดจั่งใดนะคะ ที่ว่าเจ้าของได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ แล้วก็บอสโจนะคะ เพิ่นปั้นเพิ่นดันขนาดนี้นะคะ แล้วก็เว้าประมาณแบบว่าก็ดีใจนะคะ ก็ดีใจที่ว่าบอสโจเพิ่นปั้นคักขนาดนี้ ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิปั้นคักขนาดนี้ล่ะ ก็นี่ล่ะ แล้วก็ว่าดีใจนะคะ ที่ว่าเฮ็ดให้มีทางด้านผู้จัดผู้จ้างนะคะ จ้างสาวน้อยเพชรแพงนะคะ เข้ามาหลายนะคะ จ้างงานคอนเสิร์ตสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์เข้ามาหลาย ทางด้านคุณชมพู่สุภาวดี แล้วก็ว่า แล้วก็ดีใจนะคะ ก็ดีใจที่ว่าตอนนี้แล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งที่ว่ามีกระแสเด้พี่น้องนะคะ ตั้งแต่ที่ปล่อยเพลงผัวป๋าก็งามโลดออกไปนี่ก็เฮ็ดให้ ศิลปินนะคะศิลปินหลายท่านหลายคนด้วยกันนะคะพากันนี่ละร้องเพลงลาวนะเกือบสิทุกคนแล้วนะพี่น้องนั่นก็ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีพี่น้องนะ แล้วบัดนี้มีตอนหนึ่งที่ว่าทางด้านนักข่าวนะคะได้มีการถามนะคะถามว่ารู้สึกน้อยใจบ่นะคะที่ว่าบอสโจได้ให้มาอยู่เวทีน้อยนะคะสาวน้อยสะเดิดแบนนะคะทางคุณชมพู่สุภาวดีนะคะก็บอกขึ้นนะคะว่า บ่ได้น้อยใจนะคะบ่รู้สึกน้อยใจเลยนะคะแล้วก็สำหรับทีมงานองค์กรเพิ่นก็ว่าเพิ่นฮักองค์กรเพิ่นฮักทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสู่ผู้สู่คนบ่ได้ว่าสิซังบ่ได้ว่าสิอิจฉาผู้ใดนะคะคือว่าทุกคนที่อยู่ในองค์กรนะคะสาวน้อยเพชรแพงค่ะสนับสนุนกันนะคะสนับสนุนกันสู่คนบ่แม่นว่าผู้นั้นสิซังกันผู้นี้สิซังกันนะคะบ่ได้ว่าซังกันเลยแล้วก็สำหรับบอสโจนะคะที่ว่านี่ล่ะได้ให้มาอยู่ในวงสาวน้อยสะเดิดแบนก็ถือว่าดีคักแล้วนะคะเป็นอิหยังที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีเพิ่นก็ได้เว้าขึ้นนะคะว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปนี้นะคะว่านี่ล่ะเพิ่นได้รู้สึกน้อยใจบ่หรือว่าจั่งใดนะพี่น้องนะคะ
ที่ตลอด แล้วก็รักองค์กร รักทีมงาน รักทุกคนที่อยู่ในบ้านสาวน้อยค่ะ ไม่เคยน้อยใจ ไม่เคยอิจฉากันค่ะ มีแต่สนับสนุนอย่างเดียวค่ะ
ก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีก็ได้เปิดใจกับทางด้านสำนักข่าวนะคะว่าบ่ได้รู้สึกน้อยใจนะคะก็ฮักทีมงานก็ฮักองค์กรสาวน้อยเพชรแพงสู่ผู้สู่คนนะคะบ่ได้ว่าสิอิจฉาผู้ใดนะคะเจ้าของได้มาฮอดซุมื้อนี้แล้วนี่ก็ดีใจปานใดนะพี่น้องก็ขอบคุณสำหรับทางด้านบอสโจยมนิลที่ว่านี่ล่ะได้ผลักดันนะคะได้ดันคักดันแน่อีหลีจนเฮ็ดให้ มาเป็นศิลปินนะคะในวงสาวน้อยสะเดิดแบนนะคะทางด้านคุณชมพู่สุภาวดีแล้วก็เว้านะคะว่าบ่ได้รู้สึกน้อยใจแต่อย่างใดนะพี่น้องนะคะประเด็นนี้ก็ คลายนะคะคลายสงสัยกันแล้วนะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสนิทสก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ